ฮัลโหลมาหวัดดีกันยามเย็นๆนะคะ ลูกค้า มาเจอเจอกันกับพื้นนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้า หน้าเจ็ดซึ่ง ยาวๆสวยๆเลยนะคะช่วงนี้หน้าเจ็ดจะมีเยอะที่สุดเลยมั้งเนี่ย เออหน้าเจ็ดกับหน้าเก้าน่าจะมีเยอะๆเท่าๆกันนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ความยาวสูงสุดก็คือ สิบห้าศอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหน้าเจ็ดนะคะ สิบห้าศอกสิบสองศอก แล้วก็มาแปดศอกเก้าศอกนะคะ สิบศอกสิบเอ็ดศอก แปดศอกนะคะ ลูกค้านะเจ็ดศอกนี่เลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มาหกศอกนะคะนี่นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่อ่าห้าตรงนะคะ ลูกค้า หนึ่งตรงสองตรงสามตรงสี่ตรงห้าตรงนะคะสำหรับหน้าเจ็ดนะคะ มีทั้งหมดห้าตรงนี่เลยนะคะเท่าที่เห็นนี่เลยนะคะนี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่เลยนะคะ หน้าเจ็ดเดี๋ยวนิชาจะมาจัดโปร ถูกตาแตกให้อีกแล้วนะคะท่านนะคะสำหรับหน้าเจ็ดนะคะ ความหนานะคะ ความหนาเรามาดูความหนาเลยอันดับแรก สี่เซนนะคะมีนะคะสี่เซนแต่มันไม่ได้มีทุกทุกแผ่นนะคะ ลูกค้า คือมีค่ากันนะคะ ลูกค้านะ อ่าเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะสี่เซน ส่วนมากเจ็ดศอกน่าจะหนาอยู่ที่สี่เซนนะคะนี่เจ็ดศอกน่าจะหนาอยู่ที่สี่เซนสี่เซนอยู่ห้าหกตัวนี้นะคะ นอกนั้นก็คือแปดศอกก็คือสามเซนกว่าๆนะคะ ลูกค้านะ สามเซนกว่าๆหกหกศอกก็จะมีสี่เซนบ้างนะคะ คือหน้าเจ็ดชุดนี้ค่อนข้างจะ หนาสี่เซนก็น่าจะเป็นสิบตัวแหละนะคะ ลูกค้า นอกนั้นก็คือ อ่าหนาสามเซนนะคะ แล้วก็สามเซนครึ่งนะคะ ลูกค้าอย่างนี้นะคะ ความหนาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า เพราะแบบเรารื้อมาหลายหลังเนาะมันก็จะ ความหนาก็จะไม่เท่ากันนะคะนี่นะคะ ความหนาก็คือเกือบเกือบสี่เซนก็มีนะคะ ลูกค้านะ อ่าสำหรับหน้าเจ็ดค่อนข้างจะเยอะนะคะ ลูกค้าจะมีทั้งหมดอยู่ที่ เก้าเกือบสิบยกนะคะ เก้าจุดแปด นะคะ ลูกค้าเกือบสิบยกนะคะสำหรับหน้าเจ็ด ซึ่ง เดี๋ยวนิชามาจัดโปรนำเสนอขาย ยกละ สองหมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้าสำหรับหน้าเจ็ดนะคะ ยกละ สองหมื่นสองพัน ถูกตาแตกเลยนะคะ ลูกค้า สองหมื่นสองพัน ทั้งหมดมีเกือบสิบยกนะคะ ลูกค้า รวมห้าตรง มีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แผ่นนะคะ นะคะนิชาขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เก้าจุดแปด ยกก็จะเป็นเงินอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ คือรวมหมดนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดเหมาตรงซื้อไปหมดเลยคือเหมาหมดเลยนิชาลดอีกนะคะ ลูกค้าลดอีก เหลืออยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ลูกค้า เหลืออยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น คือลดกันไปเลย หกพัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ก็เท่ากับลูกค้าจะได้ซื้อยกละประมาณ สอง สองหมื่นหนึ่ง นะคะ ลูกค้า สองหมื่นหนึ่ง นิดๆนะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน นิดๆเองนะคะ ลูกค้านะสำหรับหน้าเจ็ด แต่ว่าลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ได้ใช้เยอะจนถึงสิบยกอันนี้นะคะ ลูกค้านิชาเข้าใจเนาะ ลูกค้าสามารถซื้อของนิชาได้ แบ่งซื้อได้ สองยก สามยก สี่ยก ห้ายก ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแบ่งซื้อได้หมดเลยนะคะสำหรับหน้าเจ็ดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเลือกแต่ความยาวตั้งแต่สิบศอกขึ้นไปนะคะ ไปจนถึงสิบห้าศอกเนี่ยนิชาขอ สองหมื่นสามพัน นะคะ ลูกค้า ถ้าเลือกแต่ยาว แต่ว่าถ้าลูกค้าคละกันไป ช่วยสั้นนิชาหกศอกอะไรไปด้วยบ้างอันนี้เนี่ยนิชาก็จะขายยกเท่าเดิมคือ สองหมื่นสองพัน นะคะ ลูกค้า สมมติลูกค้าเอาแค่ สามยกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราตัดสั้นไปบ้าง ยาวบ้าง คละกันไปสามยกอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย คือนิชามีรถส่งนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าก็เสียค่าขนส่งเองนะคะ ลูกค้ารถส่งเรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหกล้ออย่างนี้รถของนิชาเองนะคะ แล้วก็กระบะนี่นะคะ กระบะ กระบะคอกนี่นะคะ เรามีนะคะ รถส่งเรามีหมดนะคะ ลูกค้า คือลูกค้าแค่เสียค่าขนส่งตามระยะทางของพื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะคะ แค่นั้นเองนะคะ ค่าขนส่งเราก็จะมีประมาณสามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าพื้นที่แค่กรุงเทพอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพชรบุรีอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเฉลี่ยกันไปหลายๆเจ้าก็จะตกอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน สำหรับค่าขนส่งนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้าเจ็ดลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะ ลูกค้า สวยๆไม้สวยมากนะคะ ไม้เต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม้จะเต็มเต็มอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆ สวยแทบจะทุกแผ่นๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ไม้จะเต็มอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ยาวๆอย่างนี้ลูกค้าก็ต้องการกี่ยกลูกค้าโทรหานิชาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นิชาแบ่งขายนะคะ ไม่ได้ยัดเยียดที่ว่าคุณต้องซื้อทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยสองแสนกว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะลูกค้าเนาะโอเค ตามนี้นะคะลูกค้าลูกค้าอยากได้ชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า บ๊ายบายค่ะ